สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam และ Facebook ทุกคน วันนี้เต้ก็ จะมาออกกำลังกายเพื่อนๆดู แต่ก็ จะไม่บอกเหมือนกันว่าจะออกกำลังกายยังไง เต้ก็จะไม่ออกไปวิ่ง จะไม่กระโดดเชือก จะไม่เข้าฟิตเนส ก็วิธีการออกกำลังกายของเต้ก็ไปดูแล้วกันเอาแล้วกันนะครับ
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้เอายังไงอะ
จะบอกที่จะไปซ่อนที่ยังย้ำจังหวะชาติมันสับสนที่ยังไม่คิดสไตล์แบบนี้กำลังจะฮิตอีกสักจ้าก็สร้างคนเปิดมันเป็นการดนตรีแกนี่คือชีวิตถ้าไม่อายก็จะไทยกันเลยกับที่ที่จะเที่ยวเราในนี้จะเป้าแต่ละเป้าเลยไว้ถึงจังหวะไทยบีทำตัวในพกเพื่อชีวิตยังหลังคนไทยฟรีฟังดูสิตั้งแต่เกิดมากี่ปีสามชาติขึ้นปั๊บขยับเลยขยกทุกทีเอาละไม่พูดก็รู้ดีวงชื่อแชร์ว่ากันรู้ดีดีเรียนกันไว้ให้ดีๆลำตาเปิดใจไป
มีลำแฟนซิ่งข้างในจะในใครบ้างอยากจะเต้นก็ไม่ต้องแคร์อะไร รำวงรำซิ่ง แฟนซิ่ง ลงมาลงมากันได้
ถ้าสามชาติมารู้มันคนไทยสามชาติไทย ถ้าสามชาติถูกใจที่ไปตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนามีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแพ้ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งข้ามาก็บอกว่ามีไทยถ้าไทยไทยไอไลฟ์
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้เอายังไงอะ
ไม่ดีนั่นก็ไม่สนไม่ดีไม่เป็นสับปะรดตาจะได้ยินตะวันและเตี้ยลงจงสามชาติดีก็เตี้ยลงในวันนี้ดีก็เป็นชีวิตแต่ไม่ทำอารมณ์แรงใช้ยาพิษที่มันใกล้ชิดเรายังดูมิชาชามาไรเราก็ฟรีแม่เจ้าปักผมจะตีเป็นสามชามันจะเป็นทางนี้คอยคงตาให้ลามมานี้มาแทนมาทานมาคอมาเอวโอเยเป็นเช้าโอเยมาเรามามาบังสักเฮเรามาเซมเซมเฮยาพีดีโดนมาตาสนยักษ์โอเค มันยังไม่อยู่จะทำยังไง ไหลมันลุกก็ตกลงไป มันจะเหนื่อยจนแทบขาดใจจังหวะสามชาปล่อยมาแขนขามันไม่ไหวโซราจะได้ตายตายเป็นจังหวะสามชาจะไม่ตายเชิญไปตายบ้านไม่ไฟที่กรถนักออกมาหวานรัวตาย ใจของให้ดีดีเดินตามคนอื่นทำมานานหลายปีแต่ไม่ลืมเปื้อนก็ย้อนมามีจังหวะอย่างเดียวกัน
มีลำแฟนซิ่งข้างในจะในใครบ้างอยากจะเต้นก็ไม่ต้องแคร์อะไร รำวงรำซิ่ง แฟนซิ่ง ลงมาลงมา
อ้าวเพลง5 3 ชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติปลอดภัยถ้าสามชาติถูกใจที่จะตามสบายกันจะไล่ว่ากันนามีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยั้งไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์แต่จะไม่ถูกใจฝรั่งถามมันก็บอกว่ามีไทยก็ต้องไทยก็ต้องไทยไลไลมี
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเป็นยังไง
ไปแล้วนะบ๊ายบายเหนื่อย